วันนี้แม่แนะนำสถานที่ในวัด พระธาตุบ่อส้ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือป่าไผ่ที่ เป็นที่เจริญภาวนาของพวกเรานะคะ เราเข้าไปอีกทางหนึ่งถึงจะเข้าไปในป่าไผ่ ตรงนั้นหลวงพ่อท่านจะสร้างกุฏิเป็นหลังหลังหลังไว้ ให้พวกเราได้ไปนั่ง เจริญภาวนา เจริญกรรมฐาน อานาปานสติและวิปัสสนา หรือแล้วแต่แนวไหนก็แล้วแต่ ที่พวกเราฝึกมานะคะ ผู้ที่ฝึกมาแนวไหนก็ฝึกไป แต่หลวงพ่อท่านเน้นให้อยู่กับลมหายใจ อยู่กับเวทนาและความรู้สึก นะโดยฝึกอานาปานสติ พร้อมกับ มีบริกรรมพุทโธด้วยนะคะของหลวงพ่อ ท่านก็จะเน้นความว่าง ความนิ่ง ความสงบ รวม บูรณาการทุกรูปแบบเลยค่ะ ถ้าใครที่เข้ามาที่วัดพระธาตุบ่อส้ม เราก็จะได้เข้ามาฝึกปฏิบัติที่ป่าไผ่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จริงกว้างมากเลยข้างใน นะช่วงกลางวันนี้ก็จะเป็น ของแม่ชีทั้งหลายนะคะ ที่เข้าไปฝึกปฏิบัติ ตรงนี้ท้ายสวนนะคะท้ายกุฏิของแม่ มอง เห็นไกลออกไปก็คือเป็น มันเป็นป่าที่จริงใต้ป่านั้นน่ะ ซ่อนอยู่ตรงนั้นคือน้ำนะคะ เป็นน้ำของเขื่อนกิ่วคอหมา เขื่อนกิ่วคอหมาที่แม่แนะนำวันนั้นนะคะ เขาจะปล่อยน้ำลงมาถึงที่นี่เลย กิ่วคอหมาเป็นเพื่อนกับกิ่วลมนะคะ กิ่วลมนี่จะเป็นที่ มันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าแพนะคะ เช่าแพ ก็จะมีผู้คน ไป ผ่อนคลายกันตรงที่เขื่อนกิ่วลม แต่ว่า กิ่วคอหมานี่เป็นที่กักเก็บน้ำเขื่อนดินกักเก็บน้ำ น้ำที่นี่ก็คือได้จากเขื่อนกิ่วคอหมา และกิ่วลมหนุนขึ้นมานะคะ แพนักท่องเที่ยว ที่เช่ามาบางทีถ้าที่นี่ไม่มีสวะเขาก็ขึ้นมาถึง วัดพระธาตุบ่อส้มที่พระธาตุที่เจดีย์ลอยน้ำนะคะ ถ้าไม่มีสวะก็มาได้ถึงที่นี่เลย ตรงนี้เป็นแถวแถวกุฏิของแม่นะคะ แม่อยู่ท้ายวัดเลย แม่จึงมีงานให้ทำคือ ทำความสะอาดใบไม้แห้งที่มันแห้งที่มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ ตัดตกแต่งริดรอนออกให้ต้นที่มันเขียวอยู่ ให้มันใช้ได้มีประโยชน์ขึ้นมา จะมีต้นมะนาวนะคะ เยอะแยะเลย ตั้งแต่แม่มานี่แม่ก็มาตัดแต่งกิ่งก็มีดอกช่อออกมา ผลิดอกออกช่อขึ้นมานะคะ มะนาว ต้นมะนาวเยอะ ก็สะดวกในการที่จะชงเครื่องดื่มเครื่องชงได้ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้ว เก็บจากที่นี่เลย น้ำมะนาวที่นี่หลายต้น ที่ใกล้กุฏิแม่ก็มีหลายต้นอยู่นะคะ มันเหลืองแล้วมันร่วงลงมาแล้วก็เก็บ นำไปบริโภคได้เลย ไม่ต้องเด็ดที่ต้นนะคะ เราเก็บ ที่มันร่วงลงมาค่ะ แม่ครัวนะคะ แม่น้อยห้องครัวเขาก็มาเก็บเป็นประจำ ที่เห็นนี่ก็ต้นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะ ต้นมะม่วงกำลังเริ่มแตก ดอกออกช่อ พอแม่รดน้ำเขา ก็เลย มีโอกาสนะคะ ได้ผลิดอกออกช่อให้เราได้ บริโภคได้ ตอนแม่ชีแอดปัญจธรมาเขาก็มา ตัดแต่งกิ่งที่มัน ขวาง ทางภาวนาแถวนี้นะคะ ออกกว้างขวางโล่งเลย แม่ก็ได้แก่แต่เล็มเล็ม กิ่งเล็กกิ่งน้อย ใหญ่ๆอย่างนั้นก็ไม่ไหว เนี่ยอันนี้ เป็นพืชที่อยู่ท้ายสวนที่ใกล้กุฏิแม่ มะม่วงก็เริ่มช่อแล้ว ที่นี่มีต้นหม่อนเยอะมาก นี่ใต้ถุน ไม้แถวนี้แม่ก็นั่งภาวนา บางทีก็หลวงพ่อท่านก็มานั่งผ่อนคลาย จะเห็น กุฏิ กลางน้ำนะคะ ที่จริงเนี่ย ตรงนี้เป็นสระน้ำบึงน้ำใหญ่เลย ในวัดเรานี่แหละ แต่ว่า ต้นวัชพืชนะคะหญ้ามัน ขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนเป็นสระบัวบึงบัวเลย ตอนนี้บึงบัว หลบ เหลือแต่สวะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพา
เขาจะมาพ่นยาได้ไหม